เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญ5ของเราก็ พบกับป๋ามีนนะครับวันนี้ อยู่ในช่วงของอยู่ไม่นิ่งนะครับ วันนี้ผมไปขายของมานะครับ ไม่ใช่วันนี้ครับ เมื่อวานผมไปขายของมาครับแล้วผมก็ได้นี่มาครับ เหรียญดำ แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเหรียญดำนะครับเซเว่นก็ไม่รับ ธนาคารก็ไม่รับ ห้างสรรพสินค้าทุกที่ก็ไม่รับ แล้วมันมาอยู่ที่ผมได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง ขัดเหรียญดำให้มันเป็นเหรียญปกติดูนะครับว่ามัน จะขัดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว เราไปดูอุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่ผมจะลองผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่ว่าขอลองหน่อยนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเหรียญดำให้เป็นเหรียญปกติได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขัดเหรียญดำนะครับซึ่งอุปกรณ์นะครับ ผมได้ลองไปหาใน ตู้เก็บเครื่องดนตรีผมไปเจอไอ้นี่นะครับ ที่ผมซื้อไว้ขัดเครื่องดนตรีนะครับเป็นน้ำยา ขัดเงาเครื่องดนตรีนะครับแต่ว่าอันนี้ เป็นรูปกุญแจฟานะครับมันใช้สำหรับ ขัดเครื่องดนตรีที่มีสีเงินนะครับขัดเหรียญน่าจะออกหรือเปล่านะครับแล้วก็ มีผ้านะครับนี่ มาลองกันเลย แล้วมัน ออกแต่คราบนะครับเนี่ย มันออกแต่คราบสีเขียวนะแต่ว่า ไม่เห็นวี่แววว่าจะออกเลยครับ โธ่ ขาดทุน5 บาทเลยแล้วนี่ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า มันไม่สามารถ จ่ายได้เลยนะครับ แม้แต่ธนาคารยังไม่รับเลยนะครับเหรียญดำนะครับ ว่ะ ผมเพิ่งนึกออกนะครับว่าผมมี ตัวช่วยนะครับเดี๋ยว เราไปเอาตัวช่วยมาดีกว่าครับนะครับผมก็เอาตัวช่วยมานะครับนี่ ลืมไปเลยว่าเคยซื้อไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวช่วย นี้มันเป็นสว่านอันเล็กนะครับสว่านแกะสลักนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ ครับ ว่าจะ work ไหม หนึ่งหยด นี่ครับ หยดไปหนึ่งหยด ลองขัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ยาสีฟันดูนะครับ ว่าจะออกไหมครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ออกเลย โหขัดจนเหรียญร้อนนะครับ ตอนนี้เหรียญร้อนมาก ก็ยังไม่ออก โอ้ยเหรียญดำนี่ ผมว่าจะลองเปลี่ยนหัวเป็นหัวนี่ แต่กลัวว่าไอ ตัวอักษรหรือลายมันหายไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้จะทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หัวแปรงที่มันเป็นโลหะดูนะครับ มาเรามาลองกัน โอ้โห โอ๊ย อือหือ หือ ตอนนี้นะครับ ก็ พอจะ มันไม่ดำแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญไม่ดำแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่า ลายเริ่มหายไปนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะลองขัดแล้วก็ ขัดละเอียดกับอันนี้อีกทีนะครับ สรุปว่ามัน ถ้า ใช้ยาสีฟันมันค่อนข้างออกง่ายกว่านะครับ แต่เมื่อกี้กระเด็นเข้าตาไปเลยนะครับ เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญ5ของเราก็ นี่ กลับมาเป็นเหรียญ5ที่ปกติแล้วนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับ อยู่ไม่นิ่งนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไร ให้ได้ชมได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ในช่อง Pameen นะครับ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
บ้านสวน Pameen เปิดสอนดนตรีสำหรับทุกเพศทุกวัยทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลด้วยห้องเรียนที่เปิดโล่งและได้สัมผัสกับธรรมชาติเน้นการสอนในรูปแบบของการรวมวงทำให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านมนุษยสัมพันธ์และได้สนุกกับเพื่อนๆช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการในการเล่นดนตรีที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ทั้งนี้อยู่ในความควบคุมดูแลของ Pameen Sitpachan และทีมงานทั้งคุณครูพี่โฟกคุณครูพี่นายคุณครูพี่บ๊อบบี้และสมาชิกของวง Pameen อีกมากมายสนใจติดต่อที่ Facebook Pameen Sitpachan หรือโทรศัพท์ 0837020808 แล้วพบกันนะครับ